เด้อค่ะมื้อนี้สิพามาอ่า Château de la Chasse
Vas-y, à l'écart.
สวัสดีค่ะพบกับช่อง payen พารอเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สิพาเที่ยวอ่า Château Château la Chasse อะไรลิง
Château de la chasse.
อ่า Château la Chasse อ่าแต่ว่าอันข้างเขามันก็สิมีค่ะมีแม่น้ำมีหยังมีเป็ดลอยเต็มอยู่เด้ออันนี้ทางเขาเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวให้จะคอยย่างเข้าไปข้างในกันเนาะค่ะเนาะ ไปกันค่ะ
Voilà. Yes. Attends, attends, faut passer l'autre côté. Parce qu'il y a le camion. Éteint là.
คุณค่ะ Château ก็คืออ่าปราสาทนั่นเนาะค่ะปราสาทอันประเทศนี้นั่นล่ะค่ะที่เขามาเฮ็ดเป็นพิพิพิธภัณฑ์เนาะค่ะเนาะปราสาทเก่าคือ เพราะว่าประเทศฝรั่งเศสนี่เป็นประเทศที่มีแบบปราสาทเก่าเป็นพิพิธภัณฑ์หลาย หลายคักจ้ะ วันนี้เรามาเที่ยวหม้องนี้ ปราสาทนี่เนาะอันนี้ก็มีวิวแตกต่างไปอีกอย่างหนึ่งเนาะมีอ่า ทะเลสาบอยู่อันอยู่ข้างๆอัน Château เนาะค่ะเนาะ ส่วนเป็ดอัน เป็ด ลอยเต็มน้ำอยู่
Yeah, yeah.
ไปกันค่ะ หน้า แดดออกจั่งซี้เนาะค่ะเนาะคนก็ม่วนมาเที่ยวก็ม่วนดีค่ะถ้ามันมันฮอดหน้าหนาวแล้วบ่อยากออกไปไดเด้อ ฮอดหน้าหนาวก็หมกโตอยู่แต่ในบ้านมันบ่มีแดดเนาะ เนี่ยก็สิอยู่ท่ามกลางขุนเขาไอ้ป่าไม้คือเก่านั่นแหละค่ะเนี่ย Château แต่ละหม้องเนาะค่ะเนาะก็สิอยู่ เนี่ย โอ้ยหลวกหูเสียงรถหลวกหูเสียงรถบัดนี้รถตัดหญ้า บ้านเฮาอะน้ำก็สิอันขุ่นเด้อเนาะเพราะว่าคนไปเล่นน้ำได้อยู่นี่โอ้ยไผสิไปกล้าลงเล่นน้ำแล้วมันเย็นเนาะน้ำมันเย็นจ่อยๆก็มีแต่อันเป็ดน้อยเท่านั้นแล้วเล่น เพื่อเขาไปปั่นจักรยานดาริ่ง bicycle
Hmm.
ปั่นจักรยานรอบนี้ก็คือสิม่วน เพราะว่ายางใกล้เติบอยู่ค่ะเพราะว่าเขาให้จอดรถไว้ไกล ยางเขามาข้างในเนาะ รถเขา ผู้ใดพกจักรยานมากก็สบายเนาะ ปั่นจักรยานเขาแต่ว่าย่างก็บ่เมื่อยดอก ย่างก็ชิวๆอยู่ค่ะซ้ำก็ออกกำลังกายเนาะ
<laughs>
Fais attention à darling comme ça.
Yes.
จะปีน
<clears throat> No problem.
หน้าร้อนจั่งซี้คะแน่เนาะค่ะเดี๋ยวออกมาเที่ยวกัน ออกมาหาเลาะเบิ่งของสวยๆงามๆกันเนาะ เดินเล่นไปด้วยกันนะคะ ช่องนี้ไม่ค่อยมีสาระหรอกค่ะมีแต่แบบหาเลาะหาเลาะไปเรื่อยค่ะเพื่อนเลาะกับบ่ได้ฮู้ดอกว่าหม้องใดอัน อันที่ไปที่มาเขาจังใดเนาะค่ะเนาะขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อที่บ่ได้บอกว่าประวัติเขาเป็นจังใดมาจังใด ก็ได้แค่บอกได้แค่แบบพามาเที่ยวส่ำนั้นล่ะจ้ะพามาเบิ่งคือเจ้าของก็อยากมาเบิ่งคือกันจังซี้เนาะค่ะเนาะ เจ้าของก็ได้มาเที่ยวนำอยู่นี่ก็บ่ได้มาเที่ยวปานใดหรอกค่ะ แบบเอ่อ นี่แหละได้ได้มีโอกาสมาเฮ็ด YouTube นี่แหละค่ะกับเพิ่นกันได้พาออกมาหาเลาะเฮ็ดอ่า ถ่ายคลิปเนาะ ก็ได้โอกาสเฮาก็ถือโอกาสได้เที่ยวนำมัน YouTube เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณ YouTube อยู่ค่ะ ที่แบบว่า ให้เฮาได้มีโอกาส ได้เห็นหลาย ๆ อย่างได้ถ่ายทอดให้เพื่อนนำเจ้าของก็ได้เบิ่งนำ แอมแปะ <laughs> แอมแปะกับ YouTube เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อ่า อาจจะตอนไป
Sit down.
โอ้ยเนาะต้นไม้อิหยังนี่เขาตัดนี่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่คักอ่ะ ใหญ่คักค่ะ โอ้ยบ้านเฮาเป็นตาตัดไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเนาะ เพิ่นก็
Sit down.
สามีอยากให้นั่งนำขอนไม้ใหญ่อีกต่างหาก โอ้คนมันแล่นออกกำลังกาย ฟังพุ่น เอ้าหนูบ่ต้องแล่นดอกย่างกะย่างย่างกะเซาแล้ว อันนี้เป็นต้นอีหยังก็ต้นหญ้าบ้านเฮาเนาะดอก ดอกหญ้าบ่ดาลิงกลัวซะ
Roseau.
ดอกหญ้าอัน เพิ่นว่าซื้อโกซ่งเพิ่นน่ะโกโซะเพิ่นน่ะ เว้าก็บ่ถูกดอก เนี่ยเป็นป่าต้นอันนี้ โกโซะ ป่าโกโซะ โอ้ยน้ำใสมันบ้านเฮาก็สิไปหาปลาได้ดิเนาะ เบิ่ง อยู่นี่มันสิมีปลาบ่ล่ะหือมันสิบ่เย็นจ่อยๆมันปลามันตายหมดแล้วบ่ <laughs> น้ำใสอันอยู่แต่ว่าบ่เห็นปลาแล่นแหม นี่ค่ะมาเห็นแล้วปราสาท Chateau de la chasse เป็นบ้านเฮือนของผู้ใดเนาะบ้านปราสาทเก่าผู้ใดเนาะเนาะ คนเพิ่นอันนี้ อำนาจวาสนา สมัยโบราณ เพิ่นก็เอามาเฮ็ดเป็นอัน เฮ็ดเป็นพิพิธภัณฑ์ เนาะค่ะเนาะเฮ็ดเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวให้คน
Non, le plan.
ให้คนเที่ยว ทางย่างเข้า มันแพ้กลัวดอดอดาลิง
Les fêtes,
ฮะ
faire des fêtes, tout ça, danse, tout, des fois. Bal masqué.
Isa personnel ou pas? Ou gouvernement?
Oui, euh, gouvernement. Je
กัมมูซี่ อ่า เขาเฮ็ดเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะนี่ล่ะ โอ้มันสิมีแม่น้ำทั้งสองข้างเลยไหม พุ่นฟังพุ่นก็มี มีแม่น้ำเรื่องข้างหน้าข้างหลัง บึ้งเนาะกันบ้านเฮาก็สิเอิ้นบึ้งหั่นแหละไปบึ้งน้อยๆเปิดป้าเดอดอดาลิง
Euh, je sais pas, non.
โอ้เขาบ่ได้ให้เข้าข้างในเนาะค่ะเนาะกันนี่เลย
Après, on va faire demi-tour.
ก็ได้เบิ่งอ๋อซาละบ้าดาลิง
Hmm.
ละบ้าเปิด
Là-bas,
อีซี่เปิดป้า
faut tourner euh, par là-bas sinon.
อ่าโอ้
Après, ça fait faire du tour. Là, il y a ne regarde pas.
ละบ้า Darling peut-être photo avec moi eh photo pour moi un peu ici. อันนี้คือด่านหน้าชาโตค่ะ นี่อยู่ดอกค่ะเพิ่นก็ยังเปิดให้คนมาท่องเที่ยวเนาะ เฮ็ดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วคนมาแล่นออกกำลังกาย มีคนทำงานอยู่ลำพูนเอาไม้มาใส่เฮ็ด ใส่เฮ็ดอีหยังบ่คล้ายๆเขียง เบิ่งไปแล้วมันก็คือคล้ายๆกับบ้านคนรวยจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ แล้วเขามาเอามาเฮ็ดเป็นอ่าน คล้ายๆกับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะเอาบ้านเขา มาเฮ็ดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ จั่งใด เขาให้ให้เข้าบ่บุนี่เข้ามาแล้ว หญ้าหญ้างามงามคือถอดงัว คือถึงงัวเด้เนาะ คือสิกินหญ้านี่คือสิแซ่บว่ะ คือสิคักว่ะงัวบ้านเฮา เนี่ยค่ะ ด้านหลัง เนี่ยบึ้งน้ำ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยบ่มีเป็ด เป็ดอยู่ด้าน เป็ดอยู่อีกทางพุ่น ข้างพุ่น คนอันพามากับบ่ย่างนำแล้วขี้คร้านย่างแล้ว ปล่อยเฮามาคนเดียว ค่ะก็ยังมีคนมาเฮ็ดงานอยู่ในนี่อยู่เนาะ รถตดเอ้ยรถตัดหญ้าก็ตามก้นเฮามาเนาะค่ะเนาะเอาละค่ะเด้อมื้อนี้ก็สำหรับเออ Château Château de la chasse ก็สิจบอยู่หม้องนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่รับชมด้วยค่ะเด้อมีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะคะโอ้ยหนวกหู ขอเป็นนางแบบสักวันนะคะ No จะว่าระบาดริงลูกิ้งกัมซา No moi aussi là อันเอากล้องหนีคนคนกะยากันเป็นนางแบบแน่เนาะเอากล่องทรายหนีเฮ้าแหม่เฮ้ย โอเคจุลบ้า You see? You see? เบอร์เบอร์เบอร์ป่ะ
Ah bon? Normalement, c'est soixante-quinze. Ouais. Ouais. Ouais.
กว้างอยู่ค่ะพื้นสถานที่เขาใหญ่เนาะกว้างอยู่
Ouais.
หลายไร่อยู่มั้งนี่ ย่างจนเมื่อยไหม
Yes.
Attends, stop d'abord. โอเคค่ะมื้อนี้อัน เฮามาจบอยู่หม้องนี้ดีกว่านะคะเนาะสำหรับเอ่อ Château Château
La chasse.
la chasse ขอบคุณที่รับชมนะคะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ โอเค Yes.